การเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมและ นะคะ ถ้าให้ P ให้ P และ Q เป็นประพจน์ใดๆ นะคะตอนนี้จะเริ่มมีสองพจน์แล้ว เพราะว่ามีตัวเชื่อมและ แล้วการเชื่อมประพจน์ P และประพจน์ Q ด้วยตัวเชื่อมและ อ่าตัวเชื่อมและ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนตัวเชื่อมและก็เหมือนตัวอะไรคะ เหมือนตัว ตัว V คว่ำ นะคะเวลาเราเจอนะคะเราก็อ่าน P และ Q นะคะเราก็อ่านว่า P และ Q นะคะ P และ Q อ่า อันนี้คือตัวเชื่อมและทีนี้ในการเชื่อม นะคะตัวเชื่อมและมีข้อตกลงว่าประพจน์ใหม่จะเป็นจริงในกรณีที่ นำมาเชื่อมกันนั้นเป็นจริงทั้งคู่ ส่วนกรณีอื่นๆ เป็นเท็จทุกกรณีเพราะฉะนั้นนักเรียนดูตารางค่าความจริงแบบนี้เขาเรียกว่าตารางค่าความจริงนะคะเอากรณีที่มีสองประพจน์นะคะ มาให้ดูกรณีที่ เป็นจริง นะคะก็คือถ้าเป็นจริงทั้งคู่หรือเป็นจริงทุกกรณี ถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมนี้จะออกมาเป็นจริง นะคะ อ่าคือกรณีนี้กรณีเดียว นะคะ ถ้ามี F นะคะปนอยู่กับ ประพจน์ไหนที่เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและก็จะออกมาเป็นเท็จ นะคะอย่างกรณีที่หนึ่ง P เป็น T Q เป็น T P และ Q ก็ออกมาเป็น T เวลาเราท่องในตารางเราก็บอกว่า T และ T เป็น T T และ T เป็น T กรณีที่สอง T และ F เป็น F กรณีที่สาม F และ T เป็น F กรณีที่สี่ F และ F เป็น F เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าตัวเชื่อมและจะเป็นจริงได้กรณีเดียวก็คือกรณีไหนคะ กรณีต้องเป็นจริงทั้งสองประพจน์ ถึงจะออกมาเป็นจริง นะคะอาเช่นครูบอกว่าภัทรพลและพรทิพา ให้ไป โรงเรียน ก็คือต้องไปทั้งสองใช่ไหมคะ ใช่ไหม หรืออย่างครูบอกว่าอ้าวภัทรพลและพรทิพาเป็นนักเรียนชั้นม สี่ทับเจ็ด อันนี้เป็นจริงไหมคะ จริง
จริงครับ
อ่าแต่ถ้าครูบอกว่า อ่าภัทรพล และปิยพันธ์ เป็นนักเรียนชั้นม สี่ทับเจ็ด ภัทรพลนี่เป็นนักเรียนชั้นม .สี่ ทับเจ็ดไหม
เป็นครับ
ปิยพันธ์นี่เป็นสี่ทับเจ็ดไหม
ไม่ครับ
ไม่เพราะฉะนั้นคำว่าและถ้ามีประโยคใดประโยคหนึ่งที่มันเป็นเท็จก็จะออกมาเป็นเท็จ นะคะอันนี้คือการเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมและ นะคะ